สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราสองคนนะคะ มาทำคลิปขอบคุณ เอฟ ซี นะคะสำหรับเมื่อวานนี้เป็นวันเกิดน้องต้นอ้อ ที่มีของขวัญให้น้อง ให้น้องต้นอ้อใช่ปะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะที่เข้ามาอวยพร ให้น้องต้นอ้อ แล้วก็ขอบคุณคนนึงที่ขาดไม่ได้เลยคือใครจ๊ะ
พ่ออ้อมค่ะ
พ่ออ้อมซื้ออะไรให้น้อง
โอเคค่ะ
ใช่ พ่ออ้อมซื้อเค้กวันเกิดให้น้องอ้อนะคะ เมื่อวานนี้เป่าแล้วจะจะอัดให้จะจะเอาคลิปลงอยู่แต่ว่าโหเสียงดังมากคือไม่ได้ยินเสียงน้องเลยฟังไม่รู้เรื่องเลยเมื่อวานนี้คนเยอะมาก ก็เลยมาขอบคุณ เอฟ ซี ค่ะที่ยังไม่ลืมน้องนะคะ แล้วก็ไม่ลืมช่องของเรานะ ช่องต้นอ้อยต้นอ้อใช่ไหมคะฝากช่องของเราด้วยนะคะฝากติดตาม
ไม่จะออก ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนที่มีน้ำใจนะคะ ให้กับไอเสบใช่ไหมใช่ไหมไอแสบเมื่อวานนี้เราไปไหนกันมาบ้างเมื่อวานนี้ไปทำบุญพาน้องไปทำบุญ ไปปล่อยปลาใช่ไหมลูกพาน้องไปทำบุญไปปล่อยปลาคือ ปีปีนี้ปีนี้ปีนี้เลี้ยงอะไรมั่งน้องเลี้ยงอะไรมั่งเมื่อวานนี้น้องเลี้ยงอะไรมั่ง
เรื่องหมูกระทะและก๋วยเตี๋ยว
เลี้ยงหมูกระทะและก๋วยเตี๋ยวมีใครมากินเยอะแยะเลยเนาะมีคนมากินเยอะแยะเลยแล้วก็เสียงดังเราก็เลยอัดคลิปแต่ก็ไม่รู้เรื่องเลยก็เลยไม่ได้เอามาลงนะคะคือปีนี้นางกี่ขวบและนางกี่ขวบและ
แต่แล้วค่ะ
แปดแล้วเป็นสาวแล้วค่ะน้องแปดขวบแล้วใช่ไหมน้องน้องขอบคุณพูดขอบคุณ เอฟ ซี เองพูดเองสิขอบคุณยังไงคะ
ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ
ที่ที่ยังรักและเมตตาน้องต้นอ้อใช่ไหม
ที่ยังรักและเมตตาน้องต้นอ้อนะคะ
<laughs> แล้วก็ให้ติดตามช่องของเราเนาะให้ฝากติดตามช่องของเราชื่อช่องอะไรเนาะ
ช่องต้นอ้อยต้นอ้อ
จ้าฝากติดตามช่องเราด้วยนะคะและขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามากดติดตามเข้ามาเป็นกำลังใจให้เราสองคนแม่ลูกด้วยนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ